ยังเขารู้แล้ว
สวัสดีครับผม
แก่แล้วไง
อันนี้ขอกัด แก้หมดเลย
มาแล้วครับมาเจอคลิปตอนเย็นครับ
แก้แล้วก็ เขาส่งนอกเราวันนี้ดูยังไงเมื่อกี้แหวงว่า
เข้
ได้กินได้แหวงก็กินได้อย่างเงี้ย
าเพชรบุรีครับข้างหน้าน่าจะเป็นอะไรกันหรือเปล่าครับทำไมรถติดยาวเลยครับผม
ไม่มีด่านก็
เขาส่งนั่นแล้วไปแก้มาก็
ไม่มีด่านก็อุบัติเหตุ
ส่งนอก ส่งนอกวันนี้
อีก 19 กิโลถึงเพชรบุรีรถติดยาวเหยียดเลยครับ
ไม่ได้
อุบัติเหตุก็ รถชนหรือเปล่า
มาลุ้นกันครับว่าข้างหน้า
รถชนหรือด่าน
เป็นอะไรกันครับผม
รถชนหรือด่าน
อย่างนั้นตัวขี้นี่เนี่ย
ถ้าไม่มีด่านก็อุบัติเหตุนี่นะคร
ไม่น่ามีแดงหรอกั
บ
มีแดงก็อยู่แขนอยู่ข้างหน้านู่นใช่ไหมล่ะมีแดงอ่ะ
ใช่ครับ
ข้างหน้านู่น
ก็ด่านมันก็ต้องอยู่ข้างหน้า
ไม่เมียตั้งนานเลย
อืม
ตอนนี้
น่าจะ มีอุบัติเหตุหรือเปล่าครับผม
ของไหน เมาไหม
ไปฝนตกก็ขับขี่
เออ เมาแล้ว แล้ว
ไม่ต้องไวเท่าไหร่ครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
แล้วไม่อยู่กัน
นะครับ ผมก็รีบเหมือนกันครับ รีบเข้ากรุงเทพครับผม แต่รถก็ติดอย่างนี้ไงครับผม3เลนวิ่งไม่พอต้องวิ่งเลนที่4นะครับ นี่นะครับ รถใหม่เขากล้าวิ่งเลนที่4นะครับผม เลนที่5ก็มีครับนู่นครับข้างป่านะครับเลนที่5 4เลนไม่พอวิ่งนะครับ มาครับมาดูกันครับผมว่าข้างหน้าเป็นไรครับผม มากันมาดูกันครับ ดูกันครับผม ดูคลิปผมแล้วก็ชอบผม ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝาก YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมฝากช่อง YouTube ไปด้วยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ช่อง YouTube นายอธิป ชินทวันนะครับฝากช่อง YouTube ช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่อง YouTube ช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ
ไปแล้วเขียน ยังไม่เข้าของเทศเลยยังไม่ถึงของเทศเลยรถติดแล้ว
ยังไม่ถึงแยกอ่าวมะนาวเลย ยังไม่ถึงเพชรบุรีเลย
ยังไม่ถึงเพชรบุรีเลยรถติด สงสัยว่าข้างหน้านี่อุบัติเหตุเปล่าไม่รู้
น่าจะอุบัติเหตุแล้วครับผม
ด่านก็ไม่ใช่
ด่านไม่มีตอนนี้นะ
นั่นแน่
ไปแล้วครั
เพลงเอาเดี๋ยวเอง
บ
ဘန်ကောက်မြို့ထဲတော့မဝင်သေးဘူးကားတွေကပိတ်နေပြီ
มาดูกันครับผ
ဒီနေ့တော့
ม
ညတော့ဘယ်ချိန်မှအခန်းပြန်ရောက်မှတော့မသိတော့ဘူးကားတွေကအားပိတ်
ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นายอาทิตย์ด้วยนะครับผม
ติดนะ ติด
นายอาทิตย์ชินทวันนะครับ
ครับ ดี
อ๋อ
แรด
ข้างหน้าน่าจะก่อสร้างนะครับผม
โอ้ย
ก่อสร้างทางเบี่ยงหรือเปล่าครับ
อะไร များဖြစ် နေလဲ
ก่อสร้าง
လာတော့ပိတ်နေတယ်
ทำสะพานข้ามแยกนี้หรือเปล่าแยก ชื่อแยกอะไรไม่รู้ครับ จำชื่อไม่ได้ครับ ก่อนจะเข้า เพชรบุรีนะครับ รถติดเยอะนะครับใส่เข้าไปเที่ยวมาครับผมวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์ เย็นวันอาทิตย์รถติดอย่างเดียวเลยครับ
212สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยรถติดรถติดเพชรบุรีรถติด
สวัสดีครับผม คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ผมก็นี่นะครับฝนตกรถติด ถ่ายให้ดูนี่นะครับผม
โอ้ยรถ ติด
คอนเทนต์ผมฝนตกรถติดอยู่นี่แหละครับ อันนี้ก็รถมะพร้าวครับผม ฝนตกรถติด นี่ฝนไม่ตกก็ติดครับน่าติดทางเบี่ยง
พอรถติดก็เปิดสี่เลน
เราสั่งว่าคุณจันลาเนี่ยไปก่อสร้างมั้ง
เจ้าเอ้ ย
ทำสะพานข้ามแยกข้างหน้าครับ
เนี่ย เชี่ยมา แหลนเล่าเนี่ย ได้อาเป็นเนี่ย
เห็นป้ายนะครับเห็นป้ายก่อสร้างแล้วครับผม500 เมตรก่อสร้างข้างหน้าครับรู้แล้วครับผม
ยัดก็ยังไม่ได้ไปได้แค่ดูดิ วันนี้ก็ ถึงคนเทศหรือเปล่า
นี่นะครับแค่นี้ก็จะถึงกรุงเทพหรือเปล่าครับผมเหยียบได้แค่นี้ครับผม
น่าเสียเราแย่ลงยาหรอก
<laughs> ไปถึงกรุงเทพหรือเปล่าครับ
เอา
ไปครับ ขอกำลังใจกดหัวใจรัวๆให้หน่อยครับผม
380สวัสดีครับ รถเทครับพี่น้องรถเท
มานะครับผม
นี่คือ
แยกท่ายางครับเขา ทำสะพานข้ามแยกหรือเปล่าครับ ทำสะพานข้ามแยกท่ายาง มาเจอวันเสาร์อาทิตย์ก็เขามาเที่ยวทะเลกันรถก็ติด
ติดครับ โอ้ ถึงผมมาก็ถนนเพลงหมดเลยอันเนี้ย
เอ้า ช้างมาขี้อะไรอยู่นี่ครับเนี่ยโอ
โอ้ตายตายตาย้
คนเลี้ยงช้างก็ไปเก็บขี้ช้างเลย
โอ้ยแม่เท่าครับผมแม่เท่า
ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นายอธิป ชินทวันด้วยนะครับผม
395
ฝากด้วยครับผม ฝาก ใครดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเลื่อนหนีนะครับ
แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์
ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยคร
ช่วยก ดติดัตามช่องนายอธิป
บ
ชินทวันด้วยนะครับผมช่อง YouTube ช่องน้อยๆครับ
มาไม่เอาไปเองนะ มาไม่ไปแอน
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ไม่ถูกขอโทษด้วยครับ
ฝากช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับช่องน้อย
กดไลค์กดแชร์
ๆฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม
พูดอะไรที่ก็โทษ เลยครับ
ขอบคุณครับรถคันที่
เองก็
ให้เข้านะครับผม
มาผมมาได้ครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่อง YouTube นายอธิป ชินทวันนะครับฝากด้วยครับ
ชีวิตผมอะโดนโลดในทั้งวันทั้งคืน
ที่ไปติดตามผมเนี่ย
เห็นแค่รถ เห็นแค่ถ่ายนี่แหละ
คอนเทนต์ผมไม่มีอะไรมากครับผ
น้องว่าอะนี่เยอะแยะไหม
ม
เช้าผมมาแบบ
คอนเทนต์ผมก็มีนี่นะครับผมรถติด
เล่าเนี่ยอะไร ဆိုတော့ ဒီကားလေး ပဲပိုင်ဖို့ရှိတာ ရိုက် ဖို့ရှိတာ
ฝนตกถ่ายให้ดูนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ รู้แล้วครับว่าข้างหน้าก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างสะพานกำลังก่อสร้างนะครับ ไปนะครับ ใครดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ช่องนายอธิป ชินทวันครับ ขอบคุณครับผม